หวัดดีด้วงกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้ในปี สองพันยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาดูสำหรับโค้ดคูปองส่วนลดของ ทรูมันนี่ Wallet กันดีกว่านะสำหรับใครที่หาคูปอง ทรูมันนี่ Wallet เติมเกมนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีเกมอะไรบ้างนะ ซึ่งสำหรับใครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมไม่แน่ใจว่า iOS จะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลองไปเช็คดูหน่อยแล้วกันนะ ตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น Android นั่นเองนะสำหรับการเล่นกิจกรรมของเราให้เพื่อนๆนะครับ กดมาที่หน้าหลักนะครับของ ทรูมันนี่ Wallet จะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเรากดคลิกดูทั้งหมดนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ ด้านล่างสุดนะ จะอยู่ในหมวดของกิจกรรม ทรูมันนี่ Wallet Reward นั่นเองนะครับ เรากดมาที่เมนูที่ สาม นั่นเอง Alipay Reward นะทุกคน Alipay Plus Reward นั่นเองนะ เรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะมาดูนะสำหรับโค้ดส่วนลดว่าเรายังเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อมานะครับสำหรับใครที่กดเข้ามาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าเจอหน้าไหนนะครับ จะเจอหน้าแบบนี้นะนี่นี่นี่หน้าแบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการของเรานะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ ที่มีคำว่าลุ้นโชคใหญ่เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ที่เป็นสีแดงๆด้านบนที่สามารถเลื่อนได้นะ เราเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือของเรา หนึ่ง ครั้งนะครับ จะเจอคำว่ารับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อยสิบห้า บาทผ่าน Google Play Zone นั่นเองเรากดคลิกเข้าไปนะทุกคนสำหรับใครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะหลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Play Store นะ อยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เป็น Voucher นะ ต่อมาจะเป็นเกม อี เอ เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ สิบ บาทนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ส่วนมากเป็นเกมฟุตบอลนะ ต่อมานะครับ เป็นตัวเกมที่กำลังฮิตอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ผมน่าจะใช้นะทุกคนเกมนี้ก็เล่นเล่นอยู่นะทุกคนช่วงนี้นะเล่นอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ที่กำลังมาแรงนะ ช่วงนี้จะเป็น Roblox นะทุกคน Roblox นะครับ สามารถใช้ได้นะอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับ เมื่อเราซื้อขั้นต่ำ สามสิบ บาทขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ได้นะ ต่อมา Mobile Legends อันนี้ก็เล่นอยู่นะ เล่นอยู่นะเกมนี้นะ เราสามารถใช้ได้นะครับ อยู่ที่ สิบ บาทเหมือนกัน เมื่อขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ บาท ต่อมา Free Fire Free Fire ก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ Free Fire นะ เราก็สามารถรับโค้ดส่วนลดอยู่ที่ สิบ บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ บาทขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟน Free Fire Mobile Legends Roblox ยังสามารถใช้ได้ ส่วน อาร์ โอ วี ล่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถรับได้นะทุกคน ยังไม่สามารถรับได้นะ Candy Plus นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะก็ สิบ บาทเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ส่วนแอปยอดนิยมตรงนี้น่าจะหมดไปแล้วนะ มี ไลน์ แล้วก็ TikTok นะครับ อยู่ที่ สิบห้า บาทนั่นเอง ส่วนตัวที่เป็น เมยตู่นะฮะ เมยตู่อยู่ที่ สามสิบ บาท เมื่อสอง เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองร้อย บาท อันนี้หมดไปแล้ว แล้วก็ Play Store Voucher Gift Voucher หมดไปแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่จะทำการรับนะ ก็สามารถรับได้ ในคลิปหน้าเราจะมาดูในแต่ละตัวแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเติมเล่นเกมแบบไหนดีจะคุ้มนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เติมนะทุกคนหรือเติมไม่เป็น เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเพื่อนๆ ใครที่อยากให้เริ่มเกมไหนนะทุกคนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เกมนะครับ ที่สามารถใช้ได้ของผมนะครับ เม้นได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนวิธีการเติมให้นั่นเอง สำหรับใครที่อยากใช้โค้ดส่วนลดหรือใช้ไม่เป็นเม้นใต้ล่างคลิปได้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตวิธีการเติมให้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ